ตามด้วยจังหวัดพังงา ขอเสียงกองเชียร์แบบเต็มคาราเบลต้อนรับ โอ้สุดยอดนะครับ พังงานะครับ Kritsrifa ธเนศนาวาล่อง เอาเจ้าภาพเจ้าบ้านปรบมือกรี๊ดดังๆให้กับพังงา ไปต่อที่สุราษฎร์ธานี เสียงมาเสียงมาเสียงมา สุราษฎร์สุราษฎร์ เรื่องใหญ่ขาดเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ ต้องกรี๊ดแบบเรื่องใหญ่เลยครับขอเสียงแบบเรื่องใหญ่ขาดดังๆ ณัฐดนัยหิมทอง ลีลาวันนุ้ยบุตร โอ้แฟนคลับเหมือนยังกรี๊ดไม่สะใจอีกรอบหนึ่งลีลาวันนุ้ยบุตร สิทธิกรเกตมณี ไพโรจน์ฤกษ์ดี สถาพรกล่อมเจริญ โกเมศเกิดสมบัติ กรีดแน่นๆสุราษฎร์ธานี ไม่แน่ว่าเปิดตัวผู้สมัครหรือเปิดตัวมิสแกรนด์นะครับแน่นมากนะครับสงขลาสงขลาขอเสียงสงขลา เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ อัธชาญชาวานิชสงขลาครับ สามารถเหมัน เกษมทองด้วง สหมุตตเล็บ เปรมสันติชานนท์ ไดลามีเบนบาเหม ฮานาฟีมีนเซน ยังไงนะ ฮานาฟีมีนเซน เกียรติศักดิ์สุวรรณบุภา ร้อยตำรวจโทชนาทิพย์สันติพราภพ ทำไมพอตำรวจเรากรี๊ดแน่นเหรอครับ สงสัยมีคนอยากถูกตำรวจจับนะฮะ ร้อยตำรวจโทชนาทิพย์สันติพราพรหม สวัสดิ์หลงอลี อับดุลละหลงนิ เอาเสียงมาเสียงมากรีดมากรีดมา สงขลา และต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานในพื้นที่นะครับที่สนับสนุนงานพื้นที่และนโยบายเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ภาคใต้นะครับขอเสียงปรบมือขอบคุณดร.ชนันชิดาสุลลักษณ์ครับผม ขอบคุณคุณธนพลศรีเนตร คุณกฤชพรราชรักษ์ คุณซอรหินอิสมาเอล เอาละครับขอเสียงปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดดังๆ ดังๆเสียงมาเสียงมาเสียงมา เลือกไม่เลือก ชอบไม่ชอบ ขอเสียงแฟนคลับเยาวรุ่นครอบครัวเพื่อไทยดังๆเสียงมาเสียงมา